Coming like a Hellcat.
เอาสักทีวะทีนี้ สวนเลยทั้งวิ่งอ่ะสวนเลย
Hellcat.
นั่นไงนั่นไงนั่นไง
Faster. Coming like a Hellcat.
กบยางฟอสซิลนะครับปุ่มกันสวะเปลี่ยนองศานะครับเวลาปลากัดนะครับจะตั้งตรงขึ้นแล้วยุบตัวลงองศาเบ็ดจะเปิดขึ้นครับนี่ครับ ต้นตำรับเลย กันสวะได้ดีมากกบยางฟอสซิลปุ่มกันสวะเปลี่ยนองศาเวลาปลากัดครับ สวัสดีครับสวัสดีนะตกปลาทุกท่านนะครับมาพบกับผมณพลนะครับคลิปนี้ผมก็จะพามาเที่ยวตกปลาหมายคลองธรรมชาตินะครับเป็นหมายคลองที่อยู่ ร่องเขาตามสวนตามอะไรเงี้ยครับตรงไหนที่เข้าได้ก็จะขอเข้าไปนะครับตรงไหนที่เข้าไม่ได้ก็ จะไม่เข้าไปอย่างเช่นเนี่ยมีอะไรกั้นอย่างเงี้ยผมก็จะไม่ เขาจะกั้นวัวหรือกั้นอะไร ก็ไม่เข้านะครับเป็นหมายก็ save ตัวเองด้วย <laughs> วันนี้ผมก็จะมาใช้เป็นกบยางฟอสซิลนะครับตัวนี้นี่กบยางฟอสซิลนะครับ จะมีปุ่มกันสวะนะครับเหมือนเคยบอกนะนะครับมีปุ่มกันสวะด้านชี้ออกซ้ายขวานะครับเวลายุบตัวลงตัวเบ็ดก็จะเปิดนะครับแล้วเวลาทำให้เราปลากัดมันจะยุบตัวลงนะครับแล้วก็จะ เป็นผิวแบบขรุขระนะครับปลาก็จะไม่ระแวงนะครับพอยุบตัวลงพอเราวัดก็จะติดปลาง่ายนะครับส่วนใบหลิวก็เป็น2ใบเคาะกันนะครับดินน้ำมีเสียงติ๊ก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 เหมือนทุกคลิปที่ให้ฟังนะครับ นี่ครับเสียงแบบนี้เลยครับ วันนี้ผมก็จะมาใช้เป็นคันโกโลนะครับเวท86นะครับใช้ในหมายธรรมชาติดีๆอย่างนี้เดี๋ยวไปชมคลิปกันครับว่าวันนี้ผมจะได้ปลากี่ตัว เดี๋ยวผมออกมากันนะปลา ยั่วไว้ก่อน ก็นึกว่าจะซัดกูดังบึ้มแล้ว นึกว่าจะซัดกูดังบึ้มแล้ว จริงๆด้วยซัดจริงซัดจริงๆด้วย อ๋อนี่ หมายลกหมายลก หมายลก เอาไงละอม ตามมาอมตามมา วัวจ๋าวัวจ๋า อย่านะวัว มึงจะควิดกูนะ โอ้โห น่าจะยังอยู่ โอ้ยอยู่ ว้าว เฮ้ยได้ตัวว้าว ไม่เล็กด้วยอ่ะ ไซส์สวยด้วย นะครับ ลำบากหน่อย มันไกล นะครับแต่ก็ลงคอนะครับเมื่อกี้ตามมา นี่ลงคอเลย กบยางฟอสซิลฮะโอเคครับเอาเลยครับกบยางฟอสซิลปุ่มกันสวะเปลี่ยนองศาเวลาปลากัด โอ้ยวิ่งวิ่งวิ่งสวนเลยถ้าวิ่งอ่ะสวนเลย โอ้ยอะไรเนี่ย ไม่เล็กนะครับผมไม่เล็กนะครับ ถ่ายทันไหมตากล้องไม้เดียวเลยอะ ใช่ไหม ตีไปไม้เดียวเลยครับ ลงคอ มันวิ่งนะครับแล้วผมก็สวนเลย นะครับมั่นใจในเหยื่อตัวเองนี่ ลงคอไปเลยนี่ไง ว้าว อาปากคู่อะ <laughs> นี่ครับกบยางฟอสซิลนะครับปุ่มกันสวะเปลี่ยนองศานะครับเวลาปลากัดนะครับจะตั้งตรงขึ้นแล้วยุบตัวลงองศาเบ็ดจะเปิดขึ้นครับนี่ครับ ต้นตำรับเลย กันสวะได้ดีมากกบยางฟอสซิลปุ่มกันสวะเปลี่ยนองศาเวลาปลากัดครับ นั่นไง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 
อืม
นั่นไง
ไม่งั้นแล้วก็
ฮะ
ไม่งั้นแล้วก็ <chuckles>
เหมือนกับว่ารอ
โอ้ย
หลุดเฉย ลากมายกเล่นเฉย ปากฉีกแล้วมั้ง กบยางฟอสซิลนะครับจะมีปุ่มกันสวะนะซ้ายขวานะครับ เวลาปลากัดก็จะยุบลงเปลี่ยนองศาเวลาปลากัดนะครับ ตัวนี้ผมก็โดนประมาณสัก10 กว่าตัวแล้วนะครับก็ยังโอเคนะครับรอบที่แล้วมีข้อผิดพลาดนิดเดียวนะครับแก้ไขให้แล้ว นี่มาดูไซส์ปลากันจะไปไหนแหละเอา นี่ไซส์ปลา กิ่งไม้อ่อนหมดแล้ว นี่ครับไซส์ปลานะครับก็ประมาณนี้เดี๋ยวต่อด้วยครับกบยางฟอสซิลปุ่มกันสวะเปลี่ยนองศาเวลาปลากัด โอ้ยไม่เล็ก กบยางฟอสซิลนะครับไทยเห็นไหม
นิดหน่อย
50-50 อ่ะเพราะมันรกนะหมายรกนะครับทำคลิปก็ลำบากนิดนึงนะครับกบยางฟอสซิลนะครับนี่ ปุ่มกันสวะเปลี่ยนองศาเวลาปลากัดนะครับ เขียนฝากด้วยครับ มึงยืนถ่าย ยืนตีไปมุมนะ ก็ยากเหลือเกิน ไม่ได้ เอาไหม พอดีฮึบ ผมไม่ได้อยู่ใช้ได้อยู่ใช้ได้อยู่ ตีลำบากนะครับที่ตีลำบากก็ตีอย่างมั่นใจเพราะมีปุ่มกันสวะ <laughs> กบยางฟอสซิลปุ่มกันสวะเปลี่ยนองศาเวลาปลากัดนะครับจะยุบตัวลงแล้วก็ปุ่มจะเปลี่ยนองศาตั้งตรงนะครับตัวเบ็ดโผล่นะครับ โดน แล้วก็เวลาส่งสายปลาจะไม่ คายนะครับเพราะเนี่ยตัวเล็กๆอย่างเงี้ยก็ไม่คายเพราะว่ามันขรุขระนะครับ โอเคครับฝากด้วยครับกบยางฟอสซิลปุ่มกันสวะเปลี่ยนองศาเวลาปลากัด
Like a Hellcat.